ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางของเรา วันนี้เราจะทำให้คุณได้สัมผัสกับเรื่องราวที่เหนือจินตนาการ โดยการสำรวจความเป็นไปได้ของมิติคู่ขนานที่อยู่รอบตัวเรา ชีวิตทุกวันเต็มไปด้วยการเลือก และทุกการเลือกนำพาเราไปสู่โลกที่แตกต่าง แต่ลึกลับกว่านั้นคือจักรวาลคู่ขนานที่อาจเกิดขึ้นจากการตัดสินใจเหล่านั้น ในจักรวาลคู่ขนาน คุณอาจพบว่าตัวเองในอาชีพที่ไม่เคยคิดถึง หรืออาศัยอยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยฝันไปถึง ทุกๆทางเลือกที่เราทำในวันนี้ ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือใหญ่โต ล้วนเปิดประตูสู่โลกอื่นที่เราไม่ได้เลือก แม้ว่าความคิดนี้อาจดูเหมือนออกจากหน้าหนังสือนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์อย่างทฤษฎีสตริง และทฤษฎีควอนตัมได้เปิดประตูไปยังความเป็นไปได้เหล่านี้ ทฤษฎีสตริงแนะนำว่าทุกสิ่งอย่างที่เรารู้จัก ไม่ได้ประกอบด้วยอนุภาคที่เป็นจุดเล็กๆ แต่เป็นเส้นใยที่สั่นสะเทือนได้สร้างมิติใหม่ที่อาจมีชีวิตอยู่ ด้านทฤษฎีควอนตัมเผยให้เราเห็นว่า ณ ระดับอนุภาคพื้นฐาน ความเป็นไปได้ทั้งหมดเกิดขึ้นพร้อมกันจนกว่าจะถูกสังเกต นั่นหมายความว่าสำหรับทุกการตัดสินใจ อาจมีจักรวาลคู่ขนานที่แต่ละเส้นทางเลือกถูกติดตาม คิดถึงการโยนเหรียญในทางแยกของชีวิต ในโลกหนึ่งเหรียญอาจลงหัว ขณะที่ในอีกโลกหนึ่งลงก้อย ทฤษฎีควอนตัมบอกเราว่า ทั้งสองผลลัพธ์เกิดขึ้นในจักรวาลคู่ขนาน สร้างเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป จักรวาลคู่ขนาน เป็นแนวคิดที่เชื่อว่าจักรวาลของเรา เต็มไปด้วยดาวเคราะห์และกาแล็กซี และอาจเป็นเพียงหนึ่งในจำนวนจักรวาลที่ไม่สามารถนับได้ ซึ่งมีอยู่พร้อมกัน ในความมืดมิดและกว้างใหญ่ของอวกาศ มีคำถามหนึ่งที่ยังคงเป็นปริศนาสำหรับมนุษยชาติ เราอยู่คนเดียวในจักรวาลนี้หรือไม่ และมีโลกคู่ขนานอื่นๆ อยู่จริงหรือไม่ หลักฐานที่เรามีในการสนับสนุนแนวคิดเรื่อง Multivese ส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบทฤษฎี หรือบางครั้งเป็นแค่การคิดค้นทางปรัชญาเท่านั้น แต่นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า ยังมีจักรวาลกายภาพอื่นๆ มากมาย ที่เราอาจแค่อาศัยอยู่ในหนึ่งในนั้น ที่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิตของเรา การถกเถียงกันยังคงเกิดขึ้นว่า Multivese เป็นทฤษฎีที่เราสามารถพิสูจน์ได้จริงหรือไม่ บางคนกล่าวว่าเราไม่สามารถทดสอบได้ เนื่องจากโดยนิยามแล้ว Multivese อยู่ห่างไกลจากเรา หรือเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ แต่ใครจะรู้ว่า วันหนึ่งเราอาจค้นพบวิธีที่จะพิสูจน์การมีอยู่ของโลกอื่นๆ จักรวาลไม่ได้ถูกจำกัด ด้วยสิ่งที่มนุษย์สามารถค้นพบหรือทดสอบได้ บางทีในวันหนึ่งเราอาจสามารถคลี่คลายปริศนาเหล่านี้ได้ หรือบางทีเราอาจต้องยอมรับว่าบางสิ่งอยู่เหนือความเข้าใจของเรา หรืออาจจะเป็นไปได้หรือไม่ ปรากฏการณ์บางอย่างไม่อาจพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ แต่ต้องพิสูจน์ด้วยประสบการณ์ตรงของคุณเอง ทฤษฎีเหล่านี้เปิดมุมมองใหม่ในการมองโลก และช่วยให้เราเข้าใจมิติที่ซ่อนอยู่ของจักรวาลของเรา แม้เราอาจยังไม่สามารถเข้าถึงหรือพิสูจน์มิติเหล่านี้ได้ในปัจจุบัน การสำรวจและความพยายามในการเข้าใจ คือสิ่งที่ขับเคลื่อนมนุษยชาติไปข้างหน้า ท้าทายคุณด้วยคำถามนี้ ถ้าคุณสามารถเห็นโลกคู่ขนานที่เลือกต่างจากที่คุณเลือกวันนี้ คุณคิดว่าคุณจะพบเห็นอะไร และมันจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองการตัดสินใจในชีวิตของคุณหรือไม่ ขอบคุณที่เดินทางไปกับเราในวันนี้ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณและติดตามเรา เพื่อสำรวจเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเพิ่มเติม จนกว่าเราจะพบกันใหม่ ให้การค้นพบของคุณนำพาคุณไปยังที่ที่คุณไม่เคยคิดถึง